ดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ZRC นะวันนี้เรามาตอบคำถามจากคลิปที่แล้วนะครับที่มีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าสมมติว่าตัวเกมเนี่ยไม่ให้เงิน M จาก quest นะครับแล้วจะสามารถหาเงินจากที่ไหนได้บ้างนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่ายังไม่ชัวร์ว่า patch ที่จะเปิดในเซิร์ฟไทยที่จะเป็นเซิร์ฟใหม่เนี่ยจะใช้ patch ไหนนะครับมันมีความเป็นไปได้ 50-50 นะครับที่จะเอาเงิน M ออกจาก quest แต่ถ้าสมมตินะครับมีกรณีเงิน M ออกจาก quest จริงๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการใช้ชีวิตแล้วก็แนวทางการหาเงิน M แล้วก็ตอบคำถามไปด้วยในตัวเลยนะครับว่าเงิน M เนี่ยสามารถหาจากที่ไหนได้บ้างนะครับด้วยความที่คลิปนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นคลิปที่เร่งด่วนเราเอามาแทรกในส่วนของคอนเทนต์ดาวน์โหลดเซิร์ฟฟิลิปปินส์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอเลื่อนแนวทางเซิร์ฟฟิลิปปินส์ไปก่อนนิดนึงนะเพื่อนๆทีเนี้ยต้องตอบคำถามคลายความกังวลก่อนเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะกังวลเรื่องเงิน M ใน quest เนี่ย M ในเกม Cabal เนี่ยมันหายากอยู่แล้วใช่ไหมแล้วที่สำคัญคือเวลาเราอัพ skill หรือเราจะทำอะไรแต่ละอย่างในเกมเนี่ยมันต้องใช้เงินแทบหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นการอัพ skill ใช่ไหมซึ่งจะเป็นสิ่งที่แบบผู้เล่นที่เคยเล่น Cabal มาก่อนเนี่ยจะค่อนข้างกังวล ซึ่งถ้าเป็น patch ที่นำเงิน M ออกจาก quest แล้วเนี่ยประเด็นในส่วนของเรื่องของ skill เนี่ยเพื่อนๆต้องไม่ต้องกังวลเลยก็ได้เพราะว่าตัว skill พื้นฐานนะครับ skill แบบ skill พื้นฐานจริงๆอ่ะมันสามารถอัพได้ฟรีโดยที่แบบไม่ต้องเสียตัวเงิน ALZ ในการอัพนะครับทั้ง skill ธรรมดาแล้วก็ที่เป็นในส่วนของ skill support ตรงนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของ skill อัปเกรดเนี่ยอันนี้ยังต้องเสียเงินอยู่นะครับก็อาจต้องใช้เงินในการอัพตามปกติ แต่ว่าอันเนี้ยมันกว่าเราจะได้อัพจริงๆจังก็ช่วงเลเวล160 ขึ้นไปแล้วนะครับประมาณนั้นเลยนะครับความกังวลแรกในส่วนของ skill ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าสามารถอัพได้ฟรีพื้นฐานนะ skill พื้นฐาน ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่คนกังวลนอกจากการอัพ skill แล้วคือการซื้อ skill ใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่า Cabal เนี่ยเป็นเกมที่ต้องใช้ skill เยอะมากในช่วงต้นเกมคือ late game เนี่ย skill มันก็ได้ใช้อยู่แค่ไม่กี่อย่างหรอกนะครับ skill transcendence skill buff อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในช่วงต้นเกมนะครับการที่เราจะเก็บเลเวลได้ง่าย หรือว่าที่เราจะฟาร์มได้ไวอย่างเงี้ย skill ที่แบบเป็น skill หมู่หรือว่า skill ใหญ่ๆอ่ะก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันแม้แบบกระทั่ง skill เล็กๆก็ตามในช่วงต้นเกมเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเราจะได้ skill มาไม่ครบใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของ patch ปัจจุบันนะครับถ้ามีการปรับนะในส่วนของเงิน M เนี่ยพวก skill พวกนี้เขาจะแจกให้มาด้วยนะครับซึ่งมันหมายความว่าเราไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องของการไม่มีเงินซื้อ skill เพราะว่า skill เนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับปัญหามันก็จะเป็นในส่วนของปัจจัยอื่นๆละเช่นในการซื้ออุปกรณ์สวมใส่หรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งการซื้ออุปกรณ์สวมใส่เนี่ยอันนี้มันก็ยากจริงๆเพราะว่าถ้าไม่มีเงิน M มันก็ซื้อของไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าพวกของในตลาดอย่างเงี้ยหรือแบบพวกของสวมใส่ที่แบบต้องใช้งานอ่ะมันก็มูลค่าค่อนข้างสูงทีเนี้ยอันนี้ผมรับประกันไม่ได้ว่าเซิร์ฟไทยจะทำยังไงแต่ว่าเซิร์ฟฟิลิปปินส์อ่ะเขาให้ item support ผู้เล่นใหม่โดยการที่ถ้าสมมติแบบเราเก็บเลเวลไปถึงช่วงหนึ่งของเลเวลอย่างเงี้ยสัก 10 20 30 40 เขาจะส่งชุดอุปกรณ์สวมใส่ support มาให้ ซึ่งก็จะเป็นชุดแบบระยะเวลาแบบวัน 2 วัน 3 วันอะไรเงี้ยบวก 15 ชั่วคราวนะเพื่อให้เราใส่เก็บเลเวลได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใส่ไปทำ quest ได้ง่ายขึ้น แล้วพอถึงช่วงที่แบบเป็นเลเวล120 กว่าๆอย่างเงี้ย110 120แบบมันก็จะมีชุด quest แจกเป็นชุดถาวรอีกอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเลือกชุดอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยไม่น่าเป็นที่กังวลสักเท่าไหร่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมไม่แน่ใจว่านโยบายในการแจกของกิจกรรมเนี่ยเซิร์ฟไทยจะเหมือนกันหรือเปล่าเซิร์ฟฟิลิปปินส์เนี่ยมันจะมี item support นะครับที่ช่วยนะครับในการเก็บเลเวลตรงนั้น แต่ใน EXE เนี่ยณตอนที่มีเงิน M อยู่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีในส่วนของชุดเช่าตรงนี้นะครับให้เราเช่ากัน ซึ่งจะเป็นชุดเช่าที่แบบบวก15 แต่ว่าเป็น tier แบบต่ำๆอ่ะไม่ได้สูงมากแต่ก็จะช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้บังคับเติมไม่ได้บังคับซื้อแต่ว่าถ้าสมมติมีขายจริงๆเนี่ยผมแนะนำถ้าใครมีทุนก็ซื้อมาใช้ก็ได้เพราะว่าอันนี้ได้ใช้จนเลิกใช้อ่ะมันคุ้มแน่นอนนะครับเป็นชุดที่ค่อนข้างคุ้มกับระยะเวลาการใช้งานพอสมควรเลยนะถ้าถามผมนะครับอ่ะทีนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดเบื้องต้นไปแล้วว่าแบบวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับว่าถ้าไม่มีเงิน M ใน quest เนี่ยเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วก็จะแบบคาดหวังละกันกับกิจกรรม support ว่าแบบกิจกรรมมันจะช่วยนะครับให้เรามีแบบการเก็บเลเวลที่ง่ายขึ้นทำนู่นทำนี่ได้ง่ายขึ้น ทีนี้นะครับคำถามสำคัญเลยแหละที่เป็นคอนเทนต์หลักของคลิปนี้ก็คือ แล้วถ้าสมมติไม่มีเงิน M จาก quest แล้วเราจะหาเงิน M จากไหนต้องย้อนกลับไปก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพื้นฐานเงิน M จากในเกม Cabal เนี่ยมันจะมาจากด้วยกัน 3 ที่ 1 ก็คือ quest ใช่ไหมที่เดิน quest แล้วได้เงิน 2 ก็คือ monster นะครับตี monster แล้วเงิน drop 3 ก็คือได้จากการขายไอเทมที่เราฟาร์มมาไม่ว่าจะเป็นไอเทมขยะโดยทั่วไปเช่นพวกแร่หรือว่าไอเทมจำพวกแบบอุปกรณ์สวมใส่อย่างเงี้ยพวกแร่พวกของขยะทั่วไปอย่างเงี้ยคือปกติมันก็จะมีราคาของมันอยู่แล้วนะครับจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับความ rare ของมันถูกไหมก็คือปกติแล้วนะไอเทมพวกนี้ที่ drop ตาม map ตามมอนทั่วไปมีราคาของมันอยู่แล้วนะครับหรือการขายอุปกรณ์อีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงประเด็นนั้นกันอีกทีนึงนะครับเอาประเด็นแรกก่อนตัว quest เนี่ยตอนนี้ไม่ให้เงิน M ถ้าสมมติว่าไม่ให้เงิน M จาก quest แล้วเนี่ยเราก็ต้องตัดประเด็นนี้ไปออกเลยเพราะว่าเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยเงิน M เนี่ยปกติเวลาเราเดิน quest เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ประมาณ 20M ใช่ไหม patch ปัจจุบันเนี่ยก่อนที่จะเอาเงิน M ออกเนี่ยปกติแล้วเนี่ยหลังจากเลเวล100ขึ้นไปก็ยังมีได้นิดหน่อยจาก quest เลื่อนขั้น quest นู่น quest นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ฟังมาล่าสุดเนี่ยไอ้พวก quest เหล่านั้นอ่ะก็จะไม่ได้เงิน M แล้วด้วยเพราะฉะนั้นตัดประเด็นนี้ไปจาก quest เนี่ยตอนนี้โอกาสได้เงิน M จาก quest เนี่ยคือน้อยมากๆประเด็นที่ 2 ก็คือในส่วนของ monster นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่า monster โดยทั่วไปแล้วในเกมนี้นะครับเวลาเราตีมอนโดยทั่วไปพวกนี้มันมีโอกาส drop ไอเทมอยู่ 2 แบบ 1 ก็คือเงิน 2 ก็คือไอเทมที่เป็นไอเทมเป็นชิ้นนะครับซึ่งไอเทมเป็นชิ้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับอาจจะเป็นขยะให้เรามาขายขยะไป craft หรือเป็นชุดให้ตีบวก โดยที่แบบมอนพวกนี้ตาม map ยิ่ง map สูงเนี่ยก็จะยิ่งได้เงินก้อนที่ใหญ่ขึ้น แต่ว่ามันก็จะแบบไม่ใช่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับก็คือหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการฟาร์ม ALZ เพราะว่าตัวเงินเนี่ยอย่างที่บอกว่าเกม Cabal M สามารถบอท auto ได้ 24 ชั่วโมงเลยถ้าคุณเปิดคอมทิ้งไว้ได้อะไรเงี้ยหรือเปิดมือถือได้อย่างเงี้ยคุณก็สามารถเปิด auto ได้เลย ซึ่งก็สามารถฟาร์ม ALZ ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับรวมถึงถ้าแบบเป็นไอเทม rare อื่นๆ drop มาเช่นแหวนเช่นผ้าคลุมอะไรเงี้ยมันก็บางอันก็มีบอท drop จากมอนปกติเงี้ยก็ขายได้เหมือนกัน กับอีกส่วนหนึ่งที่จริงๆ ผมมองว่าเป็นวิธีการฟาร์มเงิน M ที่เร็วที่สุดในเกมนี้แล้วนะแบบเร็วแบบเร็วที่สุดแล้วแล้วก็น่าจะได้เยอะแบบเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆ ก็คือการตีบวกแต่การตีบวกเนี่ยเป็นต้องใช้คำว่าต้องมีทุนนิดนึงแล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง การตีบวกพื้นฐาน basic เลยก็คือเราตีอุปกรณ์สวมใส่ที่เราใส่อยู่ไปขาย NPC คือหลักการพื้นฐานของ Cabal อ่ะยิ่งไอเทมระดับสูงขึ้นนะครับจะยิ่งมีมูลค่าแพงขึ้นเวลาเอาไปขายกับ NPC ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันมีตัวอย่างให้ดูไหมเดี๋ยวขออนุญาตเช็คอันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างนะเพื่อนๆซึ่งเวลาเราไปตีจริงๆเราไปหาของมาทำจริงๆเนี่ยมูลค่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะยกตัวอย่างเฉยๆนะอย่างชุดพาราเดียมนะครับตัวชุดพื้นฐานเนี่ยของอันนี้ Archer นะพาราเดียมแต่ว่าขั้นพาราเดียมส่วนใหญ่ก็ราคาเท่ากันแหละนะครับเป็นไอเทม2สล็อตนะครับราคา 20,000 ซึ่งจริงๆ ถ้าเราใส่ option ไปในสล็อตเนี่ยราคาจะแพงขึ้นนะราคาขาย เวลาเราตีบวกสูงๆ แล้วเอาไปขายยัดร้านเนี่ยคือในฝากเนี่ยมันเป็น craft สวยมันก็เลยแพง 1,500M อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับที่ผมอยากให้โฟกัสก็คือว่าตัวราคาที่เราเอาไปขาย NPC อะครับเพื่อนๆดูดิอันนี้คือ 34M นะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่แบบ tier สูงๆแบบเนี้ยที่เป็นบวก 15เนี่ยอาจจะไปเหยียบในส่วนของแบบหลักพัน M ด้วยซ้ำเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราตีบวกขายกันตีบวกยัดร้าน NPC เนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้จะหลักพัน M ทั้งสิ้นนะครับซึ่งจะหลักพัน M เนี่ยเราต้องใส่ option เข้าไปในรูด้วยนะครับแต่อันนี้คือแค่ตัวอย่างนะแค่จะยกตัวอย่างให้ดูว่ายิ่งตีบวกเยอะเนี่ยยิ่งราคาขายเนี่ย price เนี่ยคือราคาขาย NPC ก็จะยิ่งสูงด้วย ซึ่งคนจะนิยมนะครับนำมาตีกับพวกชุดที่แบบเป็นชุดเล็กๆน้อยๆชุดกากๆอ่ะที่แบบราคาเริ่มต้นมันไม่แพงแบบหลัก 2-300K หรือเราไปตี drop จาก monster ขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราไปยัดร้านก็จะแบบราคาแพงขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าอย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็นยิ่งชุดที่มี tier สูงเนี่ยก็จะยิ่งแพงขึ้นนะครับอันนี้คือวิธีการหาเงินที่ไวที่สุดในเกม แต่ว่าความเสี่ยงมันจะสูงมากๆเพราะว่าการตีบวกอ่ะมันมีโอกาสตีบวกแตก แล้วถ้าตีบวกแตกเนี่ยก็จะมีโอกาสเสียเงินฟรีๆนะครับซึ่งการตีบวกยัด NPC เนี่ยตีบวกก็คือเนี่ยยัดตีเสร็จสมมติ 14 15 ตีติดปุ๊บคุณยัด NPC ตรงนี้ขายเพื่อรับเงิน M เป็นเงินสด แล้วก็เป็นเงินที่เขาเรียกว่าบริสุทธิ์มากๆ เพราะว่าไม่มีการผ่านทางใดๆเลยอ่ะเป็นเงินที่ได้จากตัวเกมโดยตรงเลยอย่างเงี้ยก็จะปลอดภัยมากๆนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแลกกันมาด้วยความเสี่ยงที่ถ้าเราตีแตกเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนนั้นไปเลยแล้วจะถามว่าแบบเอ้ยอย่างนี้ไม่มีหินจะทำยังไงเพราะว่าต้องสุดท้ายก็ต้องใช้หินอยู่ดีใช่ไหมโดยปกติแล้วคนที่เขาตีบวกยัดร้าน NPC อย่างเงี้ยก็ซื้อหินจากฝากแต่ถ้าไม่มีเงิน M ก็ฟาร์มเอานะครับซึ่งดันที่สามารถฟาร์มได้ก็จะแบบเป็นพวกดันจงดันแจอะไรอย่างเงี้ยนะครับฟาร์มขยงขยะมาขายหรือว่าฟาร์มหินมาขายก็ได้ แล้วถ้าแบบในช่วงต้นเกมนะครับถ้าเป็นแบบเพื่อนๆทั่วไปที่แบบไม่ได้ตีบวกขายหรือว่าแบบไม่ได้ตีบวกยัดร้านอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีการลงดันเพื่อหาเงินนั่นแหละนะครับคุณเอาของไปฝากขายใน NPC อย่างเงี้ยยังไงก็มีคนดึงของคุณอยู่ดีนะครับขายไปเถอะเพราะว่าคนที่เขามีเงินเขาจะมาดึงตรงนี้ของที่แบบมันจำเป็นจริงๆที่มันขายได้อย่างเงี้ยเขาก็จะมาดึงอยู่ดีนะครับอันนี้ก็คือพื้นฐานก็คือลงดันเพื่อฟาร์มหาของ แล้วถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่มีเงิน M แล้วจะเอาใบดันจากไหนใช่ไหมจะฟาร์มได้ยังไง เพราะว่ามันไม่มีเงิน M ให้ไม่มีของซื้อใบดันอย่างที่บอกแหละว่าอันเนี้ยผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าตัวเซิร์ฟไทยอ่ะกิจกรรมจะมาแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะมีแจกใบดันเป็นของเริ่มต้นให้เราไปฟาร์มกันอยู่แล้ว ก็คือแบบแจกใบดันนิดหน่อย อาจจะแบบไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันมากพอที่จะทำให้เราขายของเพื่อซื้อใบดันใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วปกติตัวเกมเนี่ยก็จะมีใบดันแจกจากการเดิน quest อยู่แล้ว และตัวเกมก็จะมีตัวใบดันแจกจาก quest daily อยู่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู ตรงนี้ครับที่เป็นส่วนของ quest รายวันเนี่ยเขาจะมีนะครับในส่วนของการแจกใบดันให้ทุกวันอยู่แล้ววันละใบนะครับตามเลเวลของเราซึ่งถ้าพูดกันตามตรงเราสามารถลงดันได้อยู่แล้วทุกๆวันนะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วว่าเราจะได้ drop ของมาเพื่อหมุนเงินตรงนั้นหรือเปล่า แล้วในตอนนี้ปัจจุบันใน ตัวเว็บไซต์ login ของ Daily Login ของ Cabal เนี่ยก็มีนะครับ Daily Login ที่แจกพวกใบดันด้วยเช่นกัน ก็ไปลองรับไปลองลงทะเบียนกันดูได้ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะพูดถึงในมุมมองของการฟาร์มหาเงิน M เนี่ยวิธีทั้งหมดทั้งมวลอะที่ผมนึกได้ก็ประมาณนี้ จริงๆมันมีอีกอย่างหนึงก็คือการยัดไอเทมใส่คอลเลกชันนะครับต้องบอกก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟที่จะเปิดเนี่ยจะได้ของรางวัลเป็นเงิน M หรือเป็น gem แต่ว่าปกติแล้วในคอลเลกชันเวลาเราเอาพวกขยะยัดไปในสมุดเนี่ยมันจะได้ของรางวัลตอบแทนมาด้วยนะครับซึ่งเงื่อนไขของการปลดคอลเลกชันเนี่ยต้องเป็นตัวละครที่เลเวล100ขึ้นไป ซึ่งพวกขยะที่เอามายัดใส่คอลเลกชันเนี่ยก็จะเป็นของที่เราฟาร์มได้จาก monster ตาม map หรือว่า monster ตาม dungeon นั่นแหละเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยผมมองว่าไม่น่าเป็นปัญหานะสำหรับการเล่น เพราะว่าที่ลองเล่นมาชุดที่แบบ drop จาก monster โดยทั่วไปเนี่ยก็มีมากพอที่จะเล่นอยู่แล้ว ถ้าสมมติอยากเล่นสายฟรีแล้วแบบสมมติเกมไม่มีกิจกรรม support แจกชุดในการเก็บเวลเลย อาชีพอย่าง Gladiator เนี่ยน่าจะเป็นอาชีพที่ยอดนิยมมากๆ เพราะฉะนั้นก็ไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งตอนที่เป็น closed beta เราจะได้เห็นแนวทางของเซิร์ฟกันแบบชัดเจน แต่ว่าคลิปนี้ประมาณนี้นะหวังว่าน่าจะพูดละเอียดนะ ถ้าพลาดยังไงไปขออภัยด้วยแนวทางในการหาเงิน M นะครับพื้นฐานการฟาร์มหาเงิน M ทั้งหมดในเกม Cabal ที่ผมพอจะนึกออกตอนนี้เนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงการ craft ที่พอร์ตลงพอร์ต luck เลยนะพูดถึงตัวแบบ basic แบบ basic จริงๆอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคำถามอื่นๆเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปให้นะรอสักครู่นะครับส่วนคลิปนี้ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย